วันนี้ไปพรรคก้าวไกลก็ผมว่ามันเป็นทางสองแพร่งนั่นแหละกับพรรคใหม่เนี่ยนะ ในเมื่ออาจารย์ก็เสนอว่าต้องมุ่งเข้าหาประชาชนแต่การมุ่งเข้าหาประชาชนบางทีมันก็อาจจะไปขัดแย้งกับผู้มีอำนาจที่เขามีโอกาสจะชี้เป็นชี้ตายรัฐบาลได้เดี๋ยวมันก็จะจบแบบรุ่นสองอีกอะรุ่นสามก็ต้องมาสังเวยมันต้องสังเวยกันอีกกี่รุ่นแล้วฝั่งก้าวไกลเองพรรคใหม่เองได้พยายามจะปรับหาสมดุลพยายามจะหามันเจอเพื่อให้อยู่ในระบบการเมืองนี้ได้ไหมอาจารย์
ผมผมเท่าที่คุ้นเคยกันมานะผมเชื่อว่าเขา เขามีประสบการณ์เพียงพอที่จะเรียนรู้ว่าจังหวะไหนต้องทำอะไรนะครับบางจังหวะพรรคการเมืองต้องมาเป็น กองหน้าของประชาชนบางจังหวะต้องมุ่งมั่นทำงานในสภาบางจังหวะจะต้องมีการพูดคุยเจรจากับกลุ่มก้อนทางการเมืองต่างๆเพื่อทำเรื่องราวต่างๆให้มันสำเร็จนะครับอันนี้เขาน่าจะเรียนรู้เข้าใจดีแต่อย่างน้อยที่สุดไม่ว่าคุณจะจังหวะนี้คุณจะทำอะไรจังหวะนั้นคุณจะทำอะไรจิตใจเนี่ยมันต้องมั่นคงตลอดว่าแนวคิดอุดมการณ์ที่ตั้งไว้ตั้งแต่ต้นน่ะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนถ้าให้ผมเทียบง่ายๆผมก็บอกพวกเขาหลายคนว่า เราเข้ามาทำงานการเมืองในยุคที่ มันยังไม่ได้ใส่กิ๊กนะความคิดแบบเราทั้งหมดมันไม่ได้เป็นกระแสหลักในสังคมการเมืองนะประชาชนอาจจะเชียร์แล้วแต่สภาพแวดล้อมทางการเมืองยังเป็นแบบเดิมอยู่ก็ต้องอดทนคือสามารถทำงานกับนักการเมืองดั้งเดิมได้ไม่ใช่หยิ่งผยองไม่ใช่ทำตัวเด่นตัวดีคนเดียวจนคนเขาหมั่นไส้ต้องแสวงหาแนวร่วมมากขึ้นพูดคุยมากขึ้นแต่จุดยืนคุณยังต้องเหมือนเดิมคุณตื่นเช้ามาแม้ว่าคุณจะพูดคุยกับนักการเมืองทุกพรรคคุยกับนักการเมืองทุกกลุ่มประสานเจรจาพูดคุยกันเพื่อตกลงซิว่าต่อรองกันซิว่าจะทำสำเร็จไหมเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่คุณตื่นเช้ามาคุณส่องกระจกแล้วคุณต้องตอบว่าคุณยังเป็นตัวคุณอยู่
ภายใน
ยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะถ้าเรายืนอยู่อย่างเดียวไม่รู้จักเพื่อนเลยไม่มีทางสำเร็จมันก็มันก็ต้อง เข้าไปเข้าไปผสมผสานกันแต่ว่าเข็มทิศเข็มมุ่งเนี่ยมันยังเป็นแบบเดิมนะผมเชื่อว่าเขาเรียนรู้เรียนเรียนรู้ประสบการณ์นะครับจากจากห้าหกปีที่ผ่านมา
หรือต้องให้รุ่นหนึ่งกลับมาปี เท่าไหร่นะอาจารย์เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดสาม
อ๋อของผมเหรอครับผมปีเจ็ดสามครับ
ก็ก็สามรุ่นสี่รุ่นวนวนกันไปเรื่อยๆจนรุ่นหนึ่งกลับมาได้นะอาจารย์
ก็ แทบแทบไม่ได้คิดเลยคุณวรวิทย์คือหลังๆเนี่ย เราก็ไม่ได้ innocent ทางการเมืองถึงขนาดนั้นนะครับผมก็พอพอจะประเมินได้ว่ากลุ่ม ผู้มีอำนาจในฝ่ายอนุรักษ์เนี่ยอาจจะไม่สบายใจกับความคิดแบบผมนะครับก็อาจจะ พยายามต่อให้มันพ้นโทษเดี๋ยวก็หาเรื่องได้อีกนะครับ
ไม่ได้รอนับวันพ้นโทษเพื่อจะกลับมาเป็นผู้นำพรรคอีกรอบหนึ่ง
ก็ทำทุกอย่างทำวันนี้ให้เต็มที่ครับก็เห็นอะไร เห็นอะไรที่ถูกก็พูดเห็นอะไรที่ผิดก็วิจารณ์นะครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูเอ่อคนที่ถูกยุบไปจะไปอยู่กับคณะก้าวหน้าไปทำงานร่วมกันไหมอาจารย์
ยังไม่ได้พูดคุยกันแต่พูดคุยกันแต่เพียงว่าแต่ละคนก็ยืนยันว่าจะยังมีบทบาทในทางการเมืองอยู่เพียงแต่ว่ามันเปลี่ยนไปเพราะกฎหมายบังคับว่าไม่ให้ไปเป็นสสไม่ให้ลงเลือกตั้งแต่บทบาทอื่นยังมีได้อยู่อย่างเช่นเป็นผู้ช่วยหาเสียงหรือแม้กระทั่งมีรณรงค์กฎหมายสำคัญเราก็ในฐานะพลเมืองเราก็รณรงค์ได้
ทำได้ อาจารย์ยังได้กลับเข้าไปในสภาไปทำเรื่องรัฐธรรมนูญไปทำเรื่องอะไรอยู่ได้เร็วเลยเนี่ยสิทธิ์ในทางการเมืองมันก็ยังพอมีอยู่แม้ว่าจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งก็ตาม
ยังพอมี ในรูปแบบของกรรมาธิการวิสามัญ
ครับ ครับครับอ่ะเดี๋ยวรอดู